ฉันอยากให้คุณสังเกตให้ดีว่าคนคนหนึ่งยืนใกล้คุณขนาดไหน หากเพื่อนของคุณถอยหลังออกเวลาที่คุณยิ่งเข้าไปใกล้ มันอาจเป็นสัญญาณว่าการเชื่อมต่อผูกพันนั้นไม่ได้อยู่ในระดับที่เท่ากัน และจะยิ่งเห็นชัดขึ้นไปอีก เมื่อคุณมาสังเกตว่าคนคุยกันอย่างไรเวลาอยู่กันเป็นคู่ๆ หากคนหนึ่งถอยตัวเข้าไปในเก้าอี้ระหว่างการสนทนา นี่อาจเป็นการบอกถึงความน่าเบื่อหรือความเหนื่อยล้า ความสุภาพนั้นไม่เอื้อให้คนส่วนใหญ่จบการสนทนา แม้ว่าพวกเขาจะไม่สนุกกับบทสนทนานั้นก็ตาม หากคุณสังเกตอากัปกิริยาเล็กๆน้อยๆนี้ คุณอาจจะอยากถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบของคนคนนั้น หรือว่าไปพักเบรกกันสักหน่อย เมื่อมีคนเข้ามาใกล้ตัวคุณ แม้ว่าคุณจะถอยออกมาแล้วก็ตาม นี่อาจชี้ให้เห็นถึงความต้องการที่จะเป็นคนข่มคุณในความสัมพันธ์ หรือต้องการโน้มน้าวอะไรคุณบางอย่าง การอยู่ในตำแหน่งที่ร่างกายของคนคนนั้นสอดคล้องกับร่างกายของคุณในระหว่างการสนทนา มันมักจะเผยให้เห็นบ่อยๆว่าใครหรืออะไรที่เราสนใจอยู่จริงๆ หากศีรษะนั้นหันมาทางคุณ แต่ตัวหันตรงไปทางด้านข้าง บางทีคนคนนั้นอาจจะไม่พร้อมที่จะคุยเรื่องนี้อย่างเต็มที่ หรือผู้พูดส่งสัญญาณออกมาจากจิตใต้สำนึกว่าเขากำลังรีบอยู่ หรือว่ามีงานที่สำคัญกว่าอยู่ล้นมือ หากคุณต้องการแสดงให้ใครสักคนเห็นว่าคุณสนใจเต็มที่จริงๆ ให้ยืนหรือนั่งลงแบบหันหน้าเข้าหากัน และต้องให้แน่ใจว่าหัวไหล่อยู่ในระดับเดียวกัน นี่จะช่วยสร้างช่องว่างทางจิตวิทยาแบบพิเศษที่จะปกป้องคุณทั้งคู่จากทุกคนรอบข้าง คนโกหกมักจะหลีกเลี่ยงการสบตาตรงๆ ทิศทางของสายตาก็สามารถบอกใบ้ได้ หากบางคนกำลังมองไปทางขวา หรือมองไปด้านบนเวลาที่คุยด้วย ก็เป็นไปได้ว่าคนพูดนั้นกำลังโกหกอยู่ เพราะการเคลื่อนไหวแบบนี้กระตุ้นสมอง ส่วนที่มีหน้าที่สำหรับจินตนาการให้ตื่นตัว หากผู้พูดกำลังมองไปทางซ้าย หรือมองก้มลงเวลาคุยกัน มันเป็นสัญญาณถึงการจดจำที่กระตือรือร้น และกำลังนึกถึงข้อเท็จจริง ในกรณีนี้เป็นไปได้ว่าบทสนทนานั้นจริงใจ นี่เป็นเคล็ดลับที่ดีเพื่อเอาไว้ดูความจริงใจของเพื่อนๆคุณได้ แค่ต้องให้แน่ใจว่าคุณไม่สับสนซ้ายกับขวา คนเราก็คล้ายกับสัตว์ เรามีแนวโน้มจะแสดงพฤติกรรมในการป้องกันอาณาเขตของตัวเอง ยิ่งสถานะทางสังคมและทางเศรษฐกิจสูงมากเท่าไหร่ อาณาเขตที่คนคนนี้จะกินพื้นที่ก็ยิ่งมากตามไปด้วย หลายๆคนจะแสดงมันออกมาโดยการทำให้ตัวเองนั่งเก้าอี้อย่างสบาย เอาขาพาดโต๊ะ อ้าแขนและขาออกกว้าง ยืดตัวในที่สาธารณะแบบเปิดเผยเป็นต้น คนที่มีความมั่นใจไม่ลังเลที่จะนั่งแล้วกินพื้นที่เยอะๆ ในขณะที่คนที่รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองจะพยายามใช้พื้นที่ให้น้อยกว่าแบบไม่รู้ตัว อย่างการห่อไหล่และเอามือไว้ใกล้ร่างกายตัวเอง หากมีคนเริ่มพยักหน้าซ้ำไปซ้ำมาและทำมากเกินพอดีเวลาที่คุณพูดอยู่ มันอาจเป็นการชี้ว่าประเด็นที่คุณกำลังคุยอยู่นั้นน่าเบื่อหรือไม่น่าฟังเลย แถมคนเราจะพยักหน้ามากเกินไปด้วยเวลาพยายามที่จะพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง ในการทำตามคำสั่ง คุณอาจทำแบบนี้ด้วยก็ได้ ในเวลาที่สถานการณ์ตึงเครียด อย่างเช่นการเริ่มงานใหม่ หรือเวลาไปพบคนบางคนที่พิเศษ หากอาการแบบนี้ทำไปพร้อมกับการกระพริบตาบ่อยๆด้วยแล้วแล้วก็ คนคนนั้นท่าทางจะรับมือกับอำนาจของผู้พูดไม่ค่อยไหว และต้องการให้คนพูดรู้สึกประทับใจในด้านดี เมื่อใครสักคนที่คุณชอบเดินเข้ามาในห้อง จิตใต้สำนึกของคุณจะอยากทำให้แน่ใจว่าคุณดูดีน่าดึงดูด ซึ่งอาจจะส่งผลให้คุณจับต้องเสื้อผ้า จัดแต่งผมให้ดูดี หรือจัดเครื่องประดับ หลายคนยังมีแนวโน้มว่าจะนั่งในท่าที่สง่ากว่าเดิม หรือแม้แต่เริ่มมองหาว่าแถวนั้นมีกระจก หรืออะไรที่เป็นพื้นผิวสะท้อนเงาได้หรือไม่ บางคนอาจจะลูบผิวตัวเองไม่หยุดแล้วก็เลียริมฝีปาก หากคุณสังเกตเห็นพฤติกรรมแบบนี้จากใครสักคนที่คุณพูดอยู่ด้วย อย่ารีบไปตกลงสร้างครอบครัวล่ะ บางทีคนอื่นในห้องนั้นอาจจะเป็นเป้าหมายของเขา หรือพวกเขาอาจจะเป็นแค่ perfectionist ที่ต้องการดูดีขึ้นในสายตาคนอื่นก็ได้ รอยย่นรอบๆดวงตาสามารถบอกได้ว่ารอยยิ้มนั้นจริงใจหรือไม่ เมื่อใครสักคนแสร้งยิ้ม คุณจะสังเกตได้ว่าตาของคนคนนั้นจะไม่ยิ้มตามริมฝีปากไปด้วย และรอยยิ้มเสแสร้งนั้นก็ไม่มีพลังเลย คุณก็เลยอาจจะไม่รู้สึกอยากยิ้มตอบ ปัญหานี้สามารถแก้ได้ง่ายมาก ด้วยมุกตลกดีๆที่คนคาดไม่ถึง กรามที่ขบกันแน่นเป็นการบอกถึงความกังวล ไม่ว่าคุณจะสังเกตเห็นหรือไม่ก็ตาม มันเกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกหากคุณไปเจอคนบางคนที่เขาขบกราม อาจจะแปลได้ว่าคนคนนี้กำลังคิดเรื่องเครียดๆอยู่ กล้ามเนื้อบนใบหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กรามจะมีริ้วรอยอยู่ได้หลายปี ดังนั้นการร้องเพลงและการออกกำลังผ่อนคลายแบบพิเศษ ก็จะช่วยลบริ้วรอยของความกังวลจากใบหน้าคุณได้ เมื่อผู้พูดรู้สึกกระวนกระวาย ความเครียดจะทำให้กรามเป็นอัมพาตบางส่วน และทำให้น้ำเสียงดูผิดธรรมชาติไป หากผู้พูดยิ่งกลืนน้ำลายแบบลนลานและหายใจไม่ค่อยปกติแน่นอนว่าต้องมีอะไรสักอย่างรบกวนจิตใจเขาแน่ๆ กล้ามเนื้อใบหน้าแสดงอารมณ์ที่แท้จริงแบบสมมาตร หากด้านหนึ่งของใบหน้าดู active กว่าอีกด้าน นี่อาจเป็นสัญญาณถึงอารมณ์ที่เสแสร้งทำ จำไว้ว่าไม่มีใบหน้าที่สมมาตรอย่างสมบูรณ์แบบในธรรมชาติ หากคุณเห็นใครที่มีสีหน้าแบบนั้น คนคนนั้นคงเป็นหุ่นยนต์แล้วล่ะ อารมณ์ที่ไม่สมมาตรแบบผิดปกตินั้นจะแสดงออกมาในรูปแบบของคิ้วที่ยกขึ้น หรือการยิ้มแบบเบ้ปากที่ปากปิดไปในทิศทางหนึ่ง เมื่อคนบางคนเกิดมีอารมณ์ที่ตึงเครียดมาก แต่พยายามจะนิ่งเข้าไว้และเบ่งอำนาจ มันอาจทำให้พวกเขากระพริบตาแค่ข้างเดียว การที่อยู่ดีๆแก้มก็แดงขึ้นมานั้นเป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้ และเกิดขึ้นจากอารมณ์ที่เข้มข้น อย่างเช่น การอายหรือเขิน รู้สึกผิด หรือความรู้สึกโรแมนติก อารมณ์พวกนี้กระตุ้นบังคับให้ร่างกายหลั่งอะดรีนาลีนออกมา ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นระบบประสาท ทำให้เส้นเลือดขยายตัวในกรณีส่วนมากแก้มที่แดงนั้นจะส่งสัญญาณว่าคนคนนั้นต้องการหลีกเลี่ยงความสนใจที่ไม่จำเป็น แก้มที่แดงยังเป็นการบ่งบอกว่าคนคนนั้นกลัวความลับจะถูกเปิดเผยออกสู่สาธารณะ บางคนมีแนวโน้มที่จะแก้มแดงอย่างเห็นได้ชัดโดยพันธุกรรม แม้เพียงความเครียดเล็กน้อย ก็สามารถทำให้ผิวเป็นสีแดงขึ้นมาบนแก้ม หู และหน้าอกได้ ดังนั้นคุณควรใช้เวลาสักนิดก่อนจะด่วนสรุป และให้สังเกตสัญญาณอื่นๆไปด้วย เมื่อคนบางคนยกมือยืดขึ้นสุดแขนในท่าทางที่สบายผ่อนคลาย มันเป็นการบอกว่าคนคนนี้รู้สึกสบายและผ่อนคลายมากเมื่อมีคุณอยู่ด้วย แต่ในทางตรงกันข้าม การยกมือขึ้นต่ำกว่าระดับศีรษะ เป็นการบ่งบอกถึงความรู้สึกไม่มั่นใจและก็รู้สึกอาย เมื่อคนเราถือเครื่องดื่มหรือโทรศัพท์มือถืออยู่ในระดับเดียวกับหัวใจ มันอาจเป็นการบอกถึงความต้องการของจิตใต้สำนึก ที่ต้องการปกป้องตัวเองจากโลกภายนอก การถือสิ่งเหล่านี้ไว้ที่ระดับเอว แสดงว่าคนคนนั้นรู้สึกปลอดภัยและก็พร้อมเปิดรับการสนทนา หากฝ่ามือนั้นหงายขึ้น แปลว่าจากจิตใต้สำนึกแล้ว คนคนนี้กำลังอยากจะแนะนำหรือถามอะไรสักอย่าง คนส่วนมากเชื่อมโยงฝ่ามือที่หงายขึ้นกับความจริงใจ ความซื่อสัตย์ และความภักดี ในขณะเดียวกันเมื่อฝ่ามือนั้นคว่ำลง มันเป็นการชี้ถึงอารมณ์ที่เรียกร้อง อยากได้ และต้องการบ่น การใช้มือระหว่างที่คุณกำลังพูดต่อหน้าสาธารณชน ช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจข้อมูลใหม่ๆได้ง่ายขึ้น แค่พยายามอย่าเหวี่ยงแขนให้มากไปหรือสูงไป เพราะคนอาจจะคิดว่าคุณดราม่าเกินไป และเขาจะเสียสมาธิ การซ่อนมือไว้ในกระเป๋าไม่ใช่ทางเลือกที่ดีอีกเช่นกัน คนจะคิดตามจิตใต้สำนึก ว่ามันคือสัญญาณที่บอกว่าคุณหยิ่งผยองเป็นคนไม่จริงใจ และมีความลับดำมืดอยู่เยอะ เมื่อคนเรามีสมาธิในการสนทนามากๆ ฝ่ามือของพวกเขาปกติจะไม่ขยับ หากคุณกำลังคุยกับใครสักคน และสังเกตว่าคนคนนี้เอากำปั้นเคาะโต๊ะหรือเก้าอี้ขึ้นขึ้นลงลง นั่นเป็นสัญญาณว่าเขาไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่คุณพูด เมื่อคุณได้ยินอะไรที่น่ารักน่ารัก แต่ในขณะเดียวกัน คนพูดกลับกำหมัดแน่นแบบไม่รู้ตัว แปลว่าคนคนนี้กำลังพูดเวอร์เกินเหตุ โกหก หรือพยายามซ่อนความโมโหที่ถูกกดไว้อยู่ หลายๆคนมองว่าการกอดอกขณะที่พูดอยู่เป็นนิสัยที่ไม่ดี เพราะว่าคนฟังอาจมองว่านี่เป็นสัญญาณของความอ่อนแอ และไม่เชื่อมั่นในตัวเอง กฎข้อนี้ยังเอามาใช้กับขาได้ด้วยเหมือนกัน หากคุณต้องการให้คนมองว่าคุณมั่นใจและเป็นมิตร พยายามยืนและนั่งโดยไม่ไขว่ห้างและไม่กอดอก การเอามือไปกุมไว้ที่แขนท่อนล่างก็เป็นสัญญาณทางลบต่อคนรอบข้างเช่นกัน เรามักจะยืนท่านี้เวลาที่เราซึมเศร้าหรือว่าโกรธอยู่ และยิ่งเอามือไปกุมสูงมากเท่าไหร่ คนก็จะยิ่งมองว่าคุณไม่มีความสุขมากเท่านั้น การไปแตะสิ่งของแบบไม่จงใจและแตะอย่างสง่างามในระหว่างการสนทนาเป็นสัญญาณของการดึงดูดและการมีส่วนร่วม ปกติคนเราจะชอบเล่นกับปากกามาร์กเกอร์ ยางรัด แว่นตา หรือเคสมือถือมากกว่า การบิดกระดาษเช็ดปากและพับกระดาษเป็นรูปต่างๆ เป็นสัญญาณที่เป็นมิตรถึงความไว้ใจและการมีแรงบันดาลใจ การเล่นกับคิ้วก็ส่งสัญญาณได้หลายอย่างเช่นกัน การยักคิ้วขึ้นเร็วๆระหว่างที่สบตากับคนที่คุ้นเคย เป็นสัญญาณที่เป็นมิตร เป็นการบอกว่าฉันไม่ได้กลัวคุณ และฉันไม่ได้หลีกหนีหน้าคุณ การขมวดคิ้วอาจเป็นสัญญาณของความไม่พอใจ และความหงุดหงิดข้องใจ และถ้าใครสักคนเลิกคิ้วขึ้นระหว่างการสนทนา แล้วก็ค้างไว้แบบนั้นนานๆ อาจจะเป็นสัญญาณของความประหลาดใจหรือความตื่นเต้น การเอามือสัมผัสหน้าและคอระหว่างการสนทนา และเอามือมาบังปาก เป็นอาการทั่วไปที่คนเราทำ เวลาที่พวกเขาต้องการซ่อนอารมณ์ที่แท้จริงเอาไว้ การเอียงศีรษะไปด้านข้าง ถือว่าเป็นลักษณะท่าทางของการไว้ใจและการเห็นอกเห็นใจ เส้นเลือดสำคัญที่ส่งออกซิเจนไปที่สมองนั้นอยู่ที่คอ คนที่รู้สึกว่ามีภัยหรือถูกคุกคามจะซ่อนเส้นเลือดพวกนี้โดยสัญชาตญาณและจะหดศีรษะเข้ามาในหัวไหล่ คนที่เอียงศีรษะเวลาสื่อสาร ปกติจะดูเป็นคนน่าดึงดูดมากกว่าเยอะ แล้วก็น่าไว้วางใจ เพราะท่าทางเหล่านี้ทำให้รู้สึกถึงความขี้เล่น เข้าใจแล้วนะ โอเค งั้นเราออกไปข้างนอกแล้วก็เริ่มวิเคราะห์ผู้คนกันเลย